ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะที่เพชรสมรทีวีนะครับเนาะ ที่ให้เสี่ยบอยหมูสดเป็นสะพานบุญให้นะครับเนาะก็ต้องขอขอบคุณนะครับเนาะยังไงก็ให้ FC เข้าไปกดติดตามช่องเพชรสมรทีวีด้วยนะครับเนาะ นะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ช่องเสี่ยบอยหมูสดครับผมสวัสดีครับ นะครับ นะครับนี่ก็คือบรรยากาศสดๆครับอยู่ที่วังองค์ปู่ปาริจิตนาคราชของเรานะครับนี่คือน้ำปลาร้าโอ้โหไหนน้ำปลาร้าไหนนี่ น้ำปลาร้าครับ FC ครับนี่คือบรูซเสี่ยบอยหมูสดนะครับน้ำปลาร้าของเจ้าปู่กับเชฟยันนะครับโอ้โห น้ำปลาร้าครับ FC ครับ อร่อยมากๆครับนี่คือน้ำปลาร้านะครับเนาะน้ำปลาร้าของเชฟยันกับเจ้าปู่นะครับเนาะถ้า FC สนใจก็ศูนย์อะไรครับ
ขายที่ไหนครับ
โอ้เชฟยันน้ำปลาร้านี่ FC ถามว่าขายที่ไหนนี่ขายที่ไหน
เพชรบูรณ์ครับผมเพชรบูรณ์
นี่ ซึ่งมีเจ้าปู่กับเชฟยันเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
นี่เขาแจกกันมาแจกครับแจกครับ
ฮะ
รูปของแท้ต้องมี
นะครับ ครับผม
แจกเป็นขวดด้วย
แจกเป็นขวดด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้จะกลับแล้วล่ะครับ
ค่ะจะกลับแล้วค่ะ
ไปเปลี่ยนชุดแล้วค่อยมาใหม่ใช่ไหม
ค่ะค่ะรถเบนซ์รออยู่ข้างนอกค่ะ
ครับผม
โอ้ย
บรรยากาศนะครับ
นอนน้องไก่จ้า
ฉันน่ะอยากกินน้ำของ
ให้เจ๊
ก็ต้องขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะที่ ช่องเพชรสมรทีวีนะครับเนาะ ยังไงก็ FC เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเพชรสมรทีวีด้วยนะครับ สวัสดีครับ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 
นี่ท่าน
ช่องเสี่ยบอยหมูสด
อันนี้เท่าแก่
เก็บขายหมู
โอ้โหนี่เสี่ยบอย
คุณละคำใช่ครับผมโอ้ขอบคุณครับ
ชาแนลนี่
โอ้
ไม่หล่อธรรมดานะครับรวยด้วย
ครับผม
ด้วย
โอ้ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องขอยืมนะเนี่ย
นั่นแน่
เพื่อนเนี่ย
พูดเหมือนลุงนั่นเลย
พูดเหมือนลุงเลย ยืมเขามา
ยืม
ยืมเขามา
พี่นัน
โอ้ย
มีคนโมโหพี่
เกี่ยวอะไร
พี่ผมจะบอกมีคนเขาหมั่นไส้พี่
ไหนคน
ไหน
บอกว่าเหยียบสายไฟเขา
โจ๊กฮะโจ๊ก
ครับผมโจ๊กโจ๊ก
คุยแบบโจ๊กโจ๊กเราพี่น้องกัน
ครับผม
พี่น้องกันต้อง
พี่น้องกันครับโจ๊กโจ๊ก
เห็นหน้าลุงคนขนเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมครับ
ต้องดูถึงลุงคนขนแล้วเพราะหนูซูมไง
อ๋อ
ต้องมีโจ๊กกันนะ
ครับผม
ก็เนาะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
ครับผม
ครับผมไปกินข้าวเดี๋ยวเราจะกลับมา
ครับ
สวย
ตรงนี้อีก
ก็ขอบคุณมากจากหัวใจนะเสี่ยบอย
ครับผม
ยินดีให้รู้จักคุณนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวขอใบหน้าที่แอนแสนหล่อเนาะเชฟยันด้วย
ครับผม
นี่เสี่ยบอยนะฮะแล้วก็เชฟยันผู้คนหล่อคนว้าว ขอบคุณครับเสี่ยบอย
ครับผมครับ
กดไลค์ให้เลยนะครับ
ครับผม
ยินดีรู้จักคุณนะครับโอเค
ครับผม ครับผม
ขอบคุณฝากนันชาแนลด้วยนะจ๊ะเพราะคนหล่อ
ครับ ครับผม โอเค
คน หล่อคนสวยฮะขอบคุณ
ครับผม
เอาละเมียเจ้าสีดาเอา
ขอบคุณครับ
อย่าใกล้เกินนะเนี่ยอ
เมียเจ้าสีดา
ฮะ
ย่าใกล้เกินอย่าใกล้เดี๋ยวมันแตกค่ะ
ผมทายบอกเมียเจ้าเด้เอา
โอ้ ครับผมโอเคครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณฮะขอบคุณฮะขอบคุณ
นี่มาบางคนมุกทหาร
ไหน
จะมาอำเภอหยัง
เมือง
อำเภอเมือง
ใช่
ป้าไม่ใช่นี่จะขึ้นรวยแท้
ด้วยเนาะ
คือมีรถคันนั้นโอ้โห
สั่งดิสั่งดิ
ยังไม่พอท่านผู้ชมยังมีนี่อีก
ไหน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 
พูดนะ
โอ้โหสวัสดีครับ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 โอ้
เอื้อยเพิ่นน่ะเอื้อยเพิ่น สวัสดีครับผม
กำลังจะไป
สวัสดีครับ
กำลัง
อันนี้มาจากมุกดาหารเลยใช่ไหมครับ
มุกดาหารใช่
เวลาคุยกับผมเหมือนหนังจีนเลยเสี่ยบอยเขาไม่เคยหันหน้ามาเลยนะ
อ่า ครับผม
เดี๋ยวใส่ก่อน
เขาใส่แมสก่อนอ๋อผมคิดว่าเขาทำเหมือนหนังจีนไง
<laughs> โอ
เสียใจนะคะ
้
ครับผม
เสียใจนะ
ครับผม
ครับผมยังไงก็ตามแต่ถ้าได้มามุกดาหารบ้านเขาเนี่ยวะ
ใช่
จังหวัดมุกดาหาร
จังหวัดมุกดาหาร
โอ้อยู่
จังหวัดมุกดาหาร
นู่นแหละแถว
มุกดาหารก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ใช่อันนี้ชอบเลยฟังตลอดเสี่ยบอย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ้าซื้อบ้างไหนเอา
อาจารย์เย็นตา
อาจารย์เย็นตาท่านผู้ชมเขาเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะ
ครับ
เป็นยูทูบเบอร์ด้วยกดให้หน่อยเด้อเชียร์ให้หน่อย
ครับผม
ครับผมช่องไหนครับฝากช่องเลยด้วยครับ
เย็นตาพาเพลินจ้า
เย็นตาพาเพลินโอ
ใช่
จะให้เขากดให้หรือดันให้
้
ดัน
ให้ผมดันให้ไหม
ดันด้วยให้มันถึงเร็วๆ
นี่ ท่านผู้ชม เย็นตาพาเพลินจะให้ผมดันให้มันไม่ใช่ปัญหาเลยจะหันหน้าไปพูด หันไปพูด เห็นไหมเห็นไหม ก้มหัวลง กองก้นเกิน ล้อเล่นครับคนละดันคนละดัน
รอเล่นครับ
หยอกกันคนละดันคนละดัน
ครับผม ครับผมคนละดันเนาะ
ค่ะคนละดัน
อันนี้มาครั้งแรกป่ะครับเนี่ย
ค่ะไม่ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สอง
วันเกิดลุงพลมาครั้งหนึ่ง
อื
ก็จะมาวันนี้เพิ่งมาเพราะว่าจัดงาน
ม ครับผม
วันนี้จะมาถ่ายคลิปหรือเปล่าครับ
กาชาด ไม่มานี้ด้วย
เอาเป็นยูทูบเบอร์มาถ่ายคลิปแล้วคน FC เราจะเห็นแล้วครับ
ก็ทั้งถ่ายนิดนึงวันนั้นก็คางานกาชาดเดี๋ยวนี้มุกดาหารการกาชาดนะ
แต่
อาจารย์อัน
อืม
ว่า
ใช่
คนส่วนมากก็ไปเที่ยวทางอื่นแล้วครับมุกดาหารเขามองถึงกกอกเลยอ่ะ
ใช่แหละ
กกอกก็คือเป็นบ้านที่เราไม่อยากไปแล้วน่ะ
เรา นี่เราหนีมาได้นี่
โอ้นี่มาเห็นบ่
ครับ อืม
อาจารย์เป็น
ผมได้ยินข่าวว่าคุณจะย้ายสมโนครัวออกจากไอ้มุกดาหารเหรอ
ประธานกองทุน
มีข่าวนะช่องเย็นตาประเพลินอ่ะเขาบอกว่า
ครับ อืม
บ่อยากอยู่เดี๋ยวท่านว่า
ครับ
เหม็นขี้หนูท่าน
<laughs>
สั่งบักแต่บ่
อ่า
สั่งบ่ เพิ่นสั่งบักแต่
ช่างหมึกแต่
ครับผม
สร้างเจ้าอย่า
อืม
เจ้าฮูบ่เจ้าฮูบ่ช่องนี่เวลาบอกบักแต่เพิ่นบ่ทายเด้เพิ่นเรียนมือสลอเพิ่นสิตัดออกนะ
ท่าแป้งดื้อเด้อ เพิ่นไม่ถ่าย ใช่ไหมจ้า
มันย่าน
เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนใช่ไหม
ตี 3ครับ
วิ่งหาที่
ใช่ครับ
ครับโอ้ยผมเห็นเสี่ยบอยแล้วสุดยอดเลย
รถนี้ยังไม่มีที่นอนเลย
หืม
จะพากันนอนในรถนี่แหละ
รอ
โอ้มาแท้
บ้านม่วงก็มีได้เหรอครับ
ใช่จริง
บ้านม่วงไปนอนไหมผมมีเบอร์รีสอร์ท
มีเบอร์ใช่ไหม
ใช่คิดไม่ออกบอกเสี่ยบอย
บอกเสี่ยบอยเสี่ยบอยรู้
แต่เอาตรงนี้นะต้องเอาตัวนี้ต้องโทรตอนนี้นะ
เบอร์
ตอนนี้เนาะ
ครับเพราะว่าเขาให้เกียรติมาในงานนี้นะครับเนาะถ้าท่านใดเห็น ยูทูบเบอร์นะครับนำคลิปของเราไปเราไม่ห่วงหรอกนะครับแต่ว่าอยากให้ดูต้นฉบับบ้างนะครับมาโดยเฉพาะเจ้าปู่เนี่ย หน้าสเก็ตง่ายมากนะครับ
ครับ
แต่ว่าไม่มีส่วนมากมีนะมีอะไรนะเครดิตอะไรเนี่ยคุณอยากได้ไหมเครดิต
เครดิตอะไรครับ
ที่เขาเขียนบนหน้าจอ
ไม่อันนี้เดี๋ยว
CR
โอ้อันนี้ในเมื่อผมมีน้ำใจให้ทุกคนดูดคลิปไป
ครับ
ผมก็หวังว่าทุกคนจะมีน้ำใจให้กับผม
ด้วยการ
ให้เครดิตผมบ้างนิดนึง
<laughs>
อันนี้เคยดูของเจ้าปู่
ดูดบ่อยครับ
ผมดูดเจ้าปู่ยังไม่ลงเลยผมลงแล้วเพราะผมฐานะแอดมินไง
ดูดจนเพลียครับ
<laughs> ยังไงก็ติดตามอาจารย์พีรจันทร์นะครับอาจารย์ช่องอาจารย์มันรู้สึกว่าเขียนยากนิดนึงอ่ะ
เหรอ
ครับ
อาจารย์ทำไมไม่ถามว่า ดูดของเจ้าปู่บ่อยแล้วหันมาดูดของผมบ้างสิ
อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งเหรอ
โอ้นี่ครับ
อ๋อท่านผู้ชม
ขอบคุณมากเลยครับ
ผมก็ไม่รบกวนอาจารย์นะเพราะว่าลูกกับเมียกันถ่าย
แล้วมาเยี่ยมเราได้
กับข้าว
อาจารย์จะให้หกเลย
ข้าวมีไหมเนี่ยข้าวมีไหม
ไม่มีค่ะ
แค่สองถ้วยนั้นที่เหนียวมา
โอเค
อย่าให้6แต่ให้5พอ ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
พวกนี้65เหรอ
อาจารย์ทำประกันชีวิตไปแล้ว
ดูเขาหัวเราะ
ถ้าลงไปในรถยังไงก็
หิวแล้วมั้งเนี่ย
โมโหหิวคิดดูนะอาจารย์กล่องข้าวน้อยข้าแม่นะ
จะพากัน
โอ้ยน้ำมาอีกโอ้ย
เดี๋ยวผมลงไปส่งผมลงไปส่ง
เขาจะได้รู้ว่าเจ้าปู่มาจะได้ไม่โกรธ
อ๋อ
ผมจะลงไป
นี่
บอกว่าไม่ใช่ความผิดอาจารย์แต่เป็นความผิด
ลงไปบอกปากกันนี่ละโตการ
ผมจะลงไปบอกว่า ผมจะลงไปบอกว่า <coughs> ตัวการอยู่ข้างบน
ครับผมอาจารย์เดินทางปลอดภัยครับผม
แต่ถ้าไปเซเว่นไป
12 กิโลครับมันม่วง
ไม่พอเลยจะเข้าเซเว่นอีกเหรอเนี่ย
อ๋อเผื่อ
ขอบคุณครับคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนดึก